โยแล้วสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Call of Duty Warzone is Mobile กันอีกแล้วนะฮะ <laughs> ใน patch 2.7.3 นะฮะก็ วันนี้พี่จะมาเล่นปืนลูกซองโนตึงโนก็อตของพี่นะครับก็คือไบซัน890 คนดูโคโนดโคตรึงเป็น ลูกซองใส่แม็กนะฮะทุกผู้ชมนะ magazine มีทั้งหมด5แม็กนะฮะเอ้ยไม่5ลูกนะ5นัด5นัด โกโนดโกตรึงอ่ะอันนี้เล่นในโหมดของ Hard Point นะท่านผู้ชมนะโกโนดโกตรึงเฮ้ยไม่ใช่ Hard Point Mosh Pit Mosh Pit ยึดจุดอะไรอย่างงี้นะครับ รักษาจุดไว้แล้วก็ยึดจุดนะครับคนดูโกโนดโกตรึงไปว่ะ นี่อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ตายได้ไงอะถามก่อนเจ๊กมันจะเกินไปแล้วนะ เมื่อกี้นี่ใครมันยิงเราวะคนดูโยนปักเคมอไว้ก่อนดี อ้าวล่วงล่วง โคโนดโคตึงหน้าหงายไปคนดูเมื่อกี้ โอ้ย เฮ้ย มันจะโหดเกินปุยมุ้ยอะพี่ มันโหดจังวะ เดี๋ยวเมื่อกี้นี่มึงมาทำไมมาทำไมเอาดิเอาดิ โหลดศูนย์ก่อนครับ อย่ามาเก่งกับพี่นะน้องแถวเนี้ยพี่บอกเลยไม่งั้นเหลืองแน่นอนมีเหลืองมีเหลือง จุดนี้ต้องไปยึดคืนหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ มันแลกอะไรนักหนากูอยากรู้ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย <laughs> จริงๆผมไม่อยากเล่นเลยนะปืนลูกซองอะแต่ผมจะมาแบบโชว์เทพลูกซองให้ดูไง ปักของครับสวยเดินสไลด์มาตึงๆโนตึงโนก็อ้าวเฮีย มันมีตัวซุ่มตรงนี้โอ้โหแม่งกินนิ่มเลยซุ่มมุมนี้ นี่ดิ นี่ดิ เอาดิลูกซองลูกซองโนตึงลูกซองเฮ้ย เกมมันชอบทำไมมันกระตุกจังเลยวะไม่เข้าใจคนดูนะ เกมแม่งกระตุกจะจัดดูเถอะดูเถอะเอา ว่าได้เฮก ว่าได้ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยเฮกโบ เกมมันยัง <laughs> ทำไมเกมมันเป็นอย่างนั้นเราพรีโอ้ย นี่ดินี่ดิ you do that this you do that this เฮ้ย เก็บเฮ้ย smoking weed ใครวะ เฮ้ยเจ๊กแม่งเอ้ยตกใจหมดนึกว่าใครปะถูอ้าวเฮ้ย เฮ้ยมีคนเล่นมีดคู่ เฮ้ย เฮ้ยแปลกๆแล้วมีดนี่มันเอามาจากไหนวะคนดู โอ้ยเจ๊กมันชอบมีของแปลกๆนะคนดูนะชอบแบบมีของแปลกๆมาให้ใช่ให้เล่น นี่ดิสวยลูกสองอัดตัวครับโนตึงโนก็อต ไปยึดคืนครับอุ้ย อุ้ยเจ็บนะบอกก่อน เดี๋ยวเจอปืนคู่นะแป๊บหนึ่ง เอาดิเอาดิเอาดิตายตาย เฮ้ย เอาอีกแล้วมันตรงไหนมันยิงผมตั้งหนาวะโอ้โห วิสไนอะไรอ่ะคนดูไม่เคยเห็นว่าสไนก๊อตนะเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ย อ้าวอ้าวลูกซองหนึ่งตายนะบอกก่อน ตายโอ้ เฮ้ยนี่มันเน็ตลูกซองโหดอยู่คนดู นี่เด นี่เด นี่เดสวย ปักครับ นี่เดนี่เด ยิงระเบิดก่อนอุ้ยอุ้ย นี่ดิสวยโคตรโหดโคตรตึง เฮ้ยโอ้โหมีแต่ระแวงระเบิดไอ้ห่าเฮ้ยระเบิดตรงพื้นอ่ะ โอ้ยทีมจะเน่าแล้วเนี่ยอีกตัวเดียว เฮ้ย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 โอ้แย่อยู่คนดู เราขยันอยู่คนเดียวเลยอ่ะ my god boy ไม่ไหวนะแบบนี้บอกเลยไม่ไหวนะ แบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายแบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันจะทำยังไง คักเกินหัวหน้า เมื่อเราอยู่ที่3มาได้อยู่นะครับได้อยู่ที่3เฮ้ย ก็ถือว่าโอนะ โอ้ไม่โอ้ไม่ก็แต่คิดนักสิ่งนอจังก็จะต้องต้องต้องติกเฮ้ยอันนี้มันใหม่วะเอ้ยรถแรงดีดแน่นอนเลยนะไปดูก่อนนะครับว่า ผมได้อะไรมาใหม่นะครับ ง่าว ไอเฟิร์นนี่ว่า วิโหโหดอยู่อันนี้ sound pressure damage range recoil smooth เฮ้ยโอเคอยู่นะ วีดาว speed trigger เนี่ย โอ้โหอันนี้ work กว่าว่ะอันนี้ handling ดีขึ้นเฉย Horizon recoil suppressor อ้าว what the heck วิ damage อันนี้เพิ่มนะครับคนดู อันนี้ดีกว่านี่ ไม่ใส่ optic นะครับ optic ไม่น่า work เวล21เลยเหรอ อ๋ออันนี้บวกกระสุนเพิ่มนะครับ magazine โอเคแค่นี้ก็โหดแล้วไปลุย Let's go Let's go เฮ้บอย ลุยต่อเลยเด็คนดู ผมไม่ชัวร์นะว่าเอาลูกซองนี้มาแล้วใส่อ๋อเดี๋ยวดูก่อนนี้ เราเอาโล่มาได้ไหมวะ แป๊บหนึ่งผมคิดอะไรออกแล้ว ไม่รู้ว่าเอาโล่เข้ามาได้ไหมนะถ้าเป็นลูกซองเนี่ย multiplayer โอเค โล่ได้ไหม โล่ไม่ได้ว่ะโล่ไม่ได้คนดู เอามาได้แค่ ไอ้นี้นะ ไอ้ดาบนะฮะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปลุย แค่นี้ก็พอแล้วคนดูแค่นี้ก็โหดแล้วนะ <laughs> ไปเลยสกุย มา ไหนปืนนี้โอเคเอ้ยลูกซองนูตึงเรามาแล้วว่ะเลสกุย ไอ้รอบนี้เป็นเคลียร์จุดยิงไปก่อนยิงเปิดไปก่อนคนดู ลัดลูกซองไปเลยไงโคตรโหดโคตรตึงรอบนี้ อันนี้ยึดจุดนะครับยึดจุดชั่วขณะ เอ้ยเอาว่ะ มาดีมาดีน้อง โอเมกอด ยึดจุดชั่วคราวนะครับคนดูอันนี้ ลิงรอก่อนเผื่อมีตัวหิวมา โอ้ยนั่นไง นี่เดล่วง อุ้ยห่าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> แม่งอยู่กับพื้นเลยเมื่อกี้นี่เกือบตุย นี่ดิยิงตูดแตก เอาว่ามันไปมุมไหนจุดนู้นจุดนู้นเพื่อน เฮ้ย ไปเข้าไปยึดไว้มาเฟรนโบ ปั๊บ แตกสวยโคตรโหดโคตรตึง เอาดิเอาดิ ช่วยหน่อยเพื่อน ช่วยหน่อยเพื่อน โอ้โหแม่งยังดีดสองปืน เดี๋ยว ตั้งโลยิงก่อนตั้งป้อมยิงสวย โลสุนะ รอยิงแต่มุมหลังนะครับคนดู เย้ นั่นไงมันมาจริงๆด้วยโอ้โหย มันมาจากข้างหลังนะครับไอตัวนี้ เอาว่าได้น้อง <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะหนุ่ม ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย วางระเบิดไปก่อนลูกมิง เอาดิ แตก สวย วิเฮ้ย คนดูเมื่อกี้นี้ผมไม่เห็นได้ไงวะ60 กว่า นี่ดิล่วง ฉีดลำยาก่อนเนี่ย ตอนนี้จะตุย บูทไปครับ บูทตามเลยดิ บูทตามเลยดิ สวยลูกซองหุยตายแลกกันมา เอาดิ มึงซองไฟ ลูกซองแต่ง ลูกซองธรรมดาน้อง มาดิครับ ก็มาดิครับล่วงไปดิ โคตรแรงอะลูกซองผมนะคนดูนะ เอาดิอุ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยเกมกระตุกจังมา CPU ก็แรงแต่ตุกเด้งกระตุกได้ไงเนี่ยน้อง คาเกินไปไหมคาเกินไปไหม เอานี่เดลูกซองเสิร์ฟเลยเด ลูกซองเสิร์ฟเลยเด ปั๊บ ลูกซองเสิร์ฟเลยเดลูกซองเสิร์ฟเลยเด โอเคเอ้ย อีบ้าว เอาว่ะเอาว่ะถ่ายรูปสักหน่อย เฮ้ย โดนยิงโดนยิง รอตุบตับตุบตับก่อนนะจุ๊บเม่งจุ๊บเม่งโอ้โหโหโคตรแรง เย็ดเค มันแต่งยังไงวะ ใบสั้นอันเดียวกันไหมเนี่ย เอาว่ะ คนดูโคตรโหดอ่ะปืนเนี่ยผมบอกเลย นี่ โอ้โห ยังรออย่างที่บอกเลย เนี่ยผมอยากได้ยิงรัวๆตั้ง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 อย่างเงี้ยเฮ้ยเอาว่ะ20 นัดตั้งตั้ง โอ้โหโคตรรัวโคตรมัน มันไปเอามาจากไหนวะ ผมจะแต่งอย่างนี้จะแต่งให้มันได้อย่างนี้ต้องทำยังไง <laughs> คนดู นะต้องเล่นเก็บเวลไปถึงขนาดไหนถามก่อน ปังปัง ปัง โอ้โห โดนหลอยตรูด Reload ศูนย์ไปก่อนครับน้อง จุ๊บเม่งไปลุย เฮ้ยทำไมมันนำจังว่าเราก็ยิงเยอะนะทีมเราเนี่ยงงไปหมดเลย แม่งมีทีมจริงไหมเนี่ยถามก่อน เก็บสองโนตึง สวยไป ไอทีมเรามันไม่วิ่งเลยเว้ยมันมีแต่บอทจริงๆนี่เดี๋ยล่วงนี่เดี๋ยล่วง โอ้โห มึงยิงจากไหนเนี่ย ขยันค้างซะด้วยนะเกม เฮ้ย วัดไรเฮก <laughs> ขยันค้างพูดหัวหน้า เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นี้บอกก่อน โอมิโอมิกาจะกินนักสิ่งนอตรังกระตรังตึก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  มาดิมาดิ ปักลงโอ้โหมาจากไหนวะเฮ้ยเคมอผมไม่ทำงานคนดูเอ้าวัตรีฮิก ไอ้ลูกซองไฟยิงปืนแตกไปนี่โคตรโหดนะผมบอกเลยแต่ทีมเราแม่งไก่เกิน เอาดิ แม่งจะแหลกไปไหนวะกูถามดิ <laughs> เนี่ย กัวด้ากันเนี่ยมันเอามาจากไหนนะครับคนดูกัวด้ากันเนี่ยโหแม่งยังโหดว่ะ ไม่ใช่ปืนเดียวกันใช่ไหมนี่ คนละปืนใช่ไหมเราอ่ะ คนละปืนเดียวกันใช่ไหม วางก่อนนี้ชวบ สงสัยต้องในซื้อตัวนี้นะคนดูนะซื้อ โทรศัพท์ใหม่แล้วนะให้มันแรงกว่านี้นะครับ นี่ดิ นี่ดิมันอาจจะถึงเวลาของมันแล้วก็เป็นได้โอ้ <laughs> ว่าเดรก มาดิมาดิโอ้โหยึดกันโคตรนัวนะแมปนี้บอกเลย ล่อเลยกระเทยบอก วางระเบิดก่อน จุ๊บเหม่ง ไอศาสตร์นี่แม่งโอ้โห กูไปมึงมา เนี่ยผมอยากรู้ปืนอันนี้มันปืนอะไรเนี่ยกูได้กัน มันไปซื้อจากไหนวะคนดูมันเติมมาเหรอ โหดอยู่นะถ้าเติมเนี่ย นี่ดินี่ดิล่วงล่วงล่วง โคตรโหดโคตรตึงโหลดศูนย์ก่อนครับสับแม็กใหม่ นี่ดิอะไรเราก็มาทว้า แลกกันทีละนัดก็ได้นะน้องบอกก่อนเลยในทีมเราทำไมมันไม่ขยันยึดเลยถามก่อน นี่นี่นี่สวยสวยแตกแตก เอาพกคู่นะพกคู่นะบอกก่อน เฮ้ย โอ้ยกว่าจะโหลดเสร็จ ดูมันโหลดยากนะครับ เรียบร้อย แพ้เลย โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone 2.7.3 นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะอย่าลืมไปอัปเดตกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เมื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึงโอ้ยเราอยู่ที่หนึ่งเฉยเลยคนดูใครมัน add friend เราวะ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย